ว่าด้วยเรื่องเผ่า วี สี่ ปรับใหม่ ใช่นะครับซึ่งผมก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเผ่า วี สี่ เนี่ยมันโดนปรับใหม่นะครับซึ่งมันไม่ได้ปรับให้โหดขึ้นแต่อย่างใดนะครับแต่คือมันปรับให้อ่อนขึ้นนะครับหรือว่าปรับให้แบบปรับให้อ่อนลงนะครับปรับให้กากนะอ่ะผมขอเรียกง่ายๆปรับให้กาก นะครับซึ่งยังไงอ่ะไอ คือไอหลักๆเนี่ยที่แบบที่โดนแบบยังไงอ่ะ ที่โดนปรับครับก็คือปรับระยะเวลานะครับระยะเวลาแต่ว่า เผ่ามนุษย์เนี่ยโดนปรับหนักสุดๆนะครับซึ่งมันคือแบบ หนักหนักที่สุดนะครับตั้งแต่แบบทุกเผ่าอ่ะเผ่ามนุษย์แบบโดนปรับหนักที่สุด นะครับซึ่งเผ่ามนุษย์เนี่ยโดนปรับก็คือแบบยังไงอ่ะไอปกติเนี่ยไอ skill ตอนนี้เวลาเปิดเผ่ามันจะมีแบบยังไงอ่ะเป็นค่าแบบยังไงเป็นค่าพลังนะครับเป็นค่าพลังซึ่งค่าพลังตอนตอนก่อนมันปรับเนี่ยมันแบบยังไงอ่ะ มันแบบหาค่อนข้างง่ายนะคือ ตีตีแบบตีผู้ต่อสู้หรือว่าตีพวกแบบคนจริงๆเนี่ยคือตีครั้งนึง มันก็ขึ้นมาเกือบยี่สิบแล้วนะแต่คือตอนนี้เด็กตีครั้งหนึ่งมันก็ขึ้นน้อยนะครับสำหรับความคิดของผมนะ สำหรับความคิดของผมนะคือแบบมันกากลงอ่ะเออมันกากเออง่ายๆนะครับมันกาก ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าเผ่าอื่นๆเนี่ยมันแบบโดนปรับยังไงบ้างนะแต่เดี๋ยวผมจะมาลองแบบยังไงอ่ะอ่าลองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลองลองเปิดเผ่านะครับลองเปิดเผ่าผมหยิบผลพระมาก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขอแบบฟาร์มไอ้นี่สักครู่หนึ่งครับฟาร์มเกต ใช่ฟาร์มเกตซึ่งไอ้เผ่าวิซีของผมเนี่ยผมก็ยังไม่ถึงขั้นสิบนะซึ่งแบบขี้เกียจขี้เกียจทำมันใช้ fragment เยอะเกินผมเพิ่งมีแค่สองพันสี่คือมันใช้ทั้งหมดประมาณหนึ่งหมื่นกว่าเลยอ่ะหมื่นเจ็ดมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะคือมันเยอะเกินอ่ะไม่ในคลิปหน้าผมอาจจะมาทำแบบ เผ่าวิสี่ขั้นสิบก็เป็นได้ นะครับก็เป็นได้ โอเค แต่คือเก็บเก็บมันก็ง่ายเหมือนเดิมอะผมว่ามันง่ายเหมือนเดิม ใช่ง่ายมากเลยด้วยนะครับ คือยังไงอะไออาจารย์จริงนะผมก็คิดว่ามันก็ ผมว่ามันก็ปรับก็ดีนะแต่ว่าคือถ้าไม่ปรับมันจะดีกว่า นะครับเหมือนแบบการใช้เผ่ามนุษย์ของผมนะไม่ปรับดีกว่า แต่คือถึงปรับไปผมว่าคือคือมันยังไงอะ มันแค่เก็บ มันแค่เก็บค่าพลังได้แบบน้อยน้อยลงไม่ใช่น้อยลงก็ ร้อยห้าสิบเท่าเดิมร้อยห้าสิบเท่าเดิมแต่ว่าคือแบบเก็บช้าลงแต่ว่า damage เท่าเดิม ใช่ damage เท่าเดิมเลยนะครับแค่เก็บค่าพลังแบบ ช้าเฉยๆแค่นี้นะครับ ก็ ผมมองว่ามันก็ ไม่ได้ส่งผลเสียกับการ พี วี พี มาก นะครับคือตอนนี้นะผมก็กำลังแบบหา combo เพื่อจะแบบแบบ พี วี พี อยู่นะครับ คือผมเล่นสายดาบนะผมเป็นสายดาบแต่คือผมจะใช้ผลโมจิ เพราะว่าคือแบบตอนตอนแปลงร่างไงเผ่า วี สี่ ของผมอ่ะมันจะทำ damage ผลไปด้วยไง ใช่คือ คืออย่างนั้นเหมือนเหมือนผมแบบใช้ up up stack ทุก stack เลยอ่ะมันก็ดีนะสำหรับการ พี วี พี อ่าหายไปไหนละอ๋ออยู่โน่น แล้วคืออีกอย่างนึงที่ผมชอบก็คือแบบ มันโซได้แบบอย่างดีเลยนะครับสำหรับเผ่ามนุษย์ วี สี่ อืมฟาร์มไปโอเคใกล้ๆแล้วนะครับผมว่าอีก โอเคผมว่าอันเนี้ยแหละสองตอนนี้น่าจะเต็มแล้ว หรือเปล่า ตอนนี้อีกตัวหนึ่งเต็มแล้วนะครับ โอเคตอนนี้เผ่าผมเต็มละ ก็เดี๋ยวเปิดกันเลยดีกว่ากด Y เพื่อเปิด เนี่ย ดูดินั่นแบบเราสังเกตเผ่ามนุษย์ไวมากรถแบบ ไวเกินผมลองตี ถ้าตีผ่านก็ยังลดไวอยู่ดีนะครับเอ๊ะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นอ่าอะไรนะผลโมจิดีกว่า ผมชอบใช้ผลโมจินะ โอเคเนี่ยแบบเนี่ย skill นึงเนี่ยสามพันกว่าก็คือแบบมันเก็บเกรดยากจริง เนี่ยดูดิ มันก็ยากแล้วมันก็ไม่ยากเนี่ยเนี่ยผมชอบตอนโซมากเลย หายตัวโซหายตัวแล้วก็แบบวิ่งไวขึ้น ผมว่าการแบบปรับครั้งนี้ก็ถือว่า ก็ผมคิดว่ามันน่าจะปรับสมดุลของเกมนะ ใช่ถ้าแบบถ้าเผ่ามันโหดเกินแล้วคนที่ไม่มีเผ่า วี สี่ หรือว่าใช้เผ่าวิ่ง วี สี่ เนี่ยมันก็จะแบบ นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเผ่าที่จะสามารถต่อกรกับเผ่ามนุษย์ได้ก็มีแค่มนุษย์เงือกอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเผ่ามนุษย์เงือกเนี่ยมันถึกไงเผ่านี้มันแรงก็ถึกเจอแรงก็แบบ สูสีกันนะผมว่าสูสีกัน เนี่ยเดี๋ยวผมลอง combo ที่ผมแบบจะใช้ให้ดู แต่คือผมรู้สึกว่า combo ที่ผมใช้มันโดนยากมากเลย คือผมต้องตอดไปนะถึงจะโดนเต็มๆแต่ถ้าโดนเต็มๆก็ damage สี่หมื่นอะสำหรับมอนอะเอ๊ะใช่ปะ น่าจะไม่ใช่สี่หมื่นก็เกิน โอเคแล้วคือเผ่าวีซีผมจะหมดแล้วไงมันไวอะแค่เกรดเกรดผมเกรดผมเนี่ยยังไม่ถึงแบบหนึ่งร้อยสามสิบเลยจะถึงแล้วไม่รู้แต่เกรดหมดละ ใช่ คือมันไวนะบางครั้งมันไวเกินอะ คือถ้าจะเป็น พี วี พี จริงๆอะผมว่าแบบมันค่อนข้างที่จะไวเกินนะ แบบแต่ว่าแบบชึบชึบชึบ ชึบแล้วก็ปัด skill ไปต่อไปต่อแล้วก็คือผมว่าถ้าบางครั้งถ้าเขาแบบเปิดเผาแล้วมันก็ยังไม่ตายหรือตายแล้วก็หมดแล้วเราก็ต้องแบบต่อ skill ใส่เขาเบรกถ้าเขาหนีทันเราก็จบแล้วอ่ะอืมใช่เราจะวิ่งตามเขาไม่ทันเลยนะตามจริงอ่ะเพราะว่า เราใช้เผ่ามนุษย์เนี่ยมันวิ่งไม่เร็วเหมือนเผ่ามิงนะครับ ไม่แน่นะคลิปหน้าผมอาจจะไปทำเผ่ามนุษย์วีสี่ขั้นที่สิบก็เป็นได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่งถึงแค่ขั้นที่หกนะครับแต่คือผมคิดว่าผมคิดว่าเผ่าเนี่ยที่ผมเปิดไปนะมันเปิดประมาณ คือทั้งหมดใช้ทำขั้นสิบมันต้องเปิดประมาณเจ็ดสิบกว่ารอบ ประมาณนั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ประมาณนั้นครับซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะได้แล้วหรือเปล่า ใช่นะครับคุณวักหรือเปล่า คือผมไม่แน่ใจว่าผมทำได้หรือยังแต่ว่าถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมก็ต้องไปลงดันอยู่ดีอะแล้วคือลงดันหนึ่งตาผมก็ต้องเปิดเผ่าประมาณรอบสองรอบอยู่แล้ว ใช่ ผมคิดว่าน่าจะได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็มีเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ